ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็น vlog ให้ความรู้นะครับ ในเคสจริงๆเลยนะ เคสนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือ เป็นคนไข้ที่ทำรากเทียมฝังอ่าคนไข้ไม่มีฟันหน้าหนึ่งซี่เนาะแล้วก็ต้องการมาฝังฟันหน้าหนึ่งซี่นะครับ แต่ว่าเวลาเราตรวจฟันเนี่ย เคสนี้จะเล่าให้ฟังก็คือวันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมีฟันแล้ว แล้วก็กลับมาเช็ค จะเล่าให้ฟังหนึ่งก็คือการวางแผนคืออะไรสองก็คือว่าวันที่มารีเช็คต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือในเคสนี้เนี่ยเราฝังรากเทียมไปเนี่ยคนไข้ฟันหน้าหายไปหนึ่งซี่ คนไข้ก็อยากใส่แต่ฟันหน้าเนาะทีนี้เวลาเราตรวจดูในปากจะเห็นว่า ตำแหน่งเนี้ย ฟันซี่เนี้ยไม่มีฟันมานานมันฟันมันย้อยลงมา เคสนี้ถ้าทำเนี่ยอาจจะต้องถอนฟันเพื่อให้คนไข้กลับมาเคี้ยวตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ถอนฟันบนใส่ฟันล่างแล้วก็ใส่ฟันบนด้วยเคสนี้นะครับ หรืออาจจะหมายรวมถึงว่าเราต้องใส่ฟันข้างหลังเพื่อเพิ่มฟันไว้เคี้ยว ทีนี้ถ้าคนไข้เนี่ยประสงค์แต่ใส่ฟันหน้าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ตอบว่าเป็นไปได้ แต่ว่าก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีพฤติกรรมการเคี้ยวเลี่ยงมาข้างหน้าทำให้ฟันเนี่ยตัวรากเทียมเนี่ยรับแรงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น เคสนี้นะครับ ที่จะเล่าให้ฟังคือในการวางแผนทำรากเทียมเนี่ย คนไข้บางท่านอยากทำแต่ฟันหน้าก็ตอบว่าอันนี้เคสเคส by เคสเลยคือบางเคสทำได้ บางเคสต้องทำฟันหลังก่อน ซึ่งเคสนี้เนี่ยพอที่จะทำได้ แต่อาจจะมีเงื่อนไขคือต้องคอยมาเช็คสม่ำเสมอ อันนี้ก็เป็นก่อนทำ อันนี้เป็นฝังรากเทียมเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะมีฟิล์มเอ็กซเรย์หลังทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าการทำรากเทียมเนี่ย บางทีเราสามารถทำแต่ฟันหน้าได้ บางเคสเนี่ยทำไม่ได้ หรืออย่างเคสนี้เนี่ยทำแต่ฟันหน้าแล้วฟันหลังที่หมอแนะนำให้ทำอีก สองสามซี่เนี่ย งบมันก็จะงบในการรักษาก็จะสูงขึ้น คนไข้บอกว่ายังไม่สะดวก เราก็สามารถที่จะทำแต่ข้างหน้าได้ อันนี้คือเคส by เคสเลยมันมันพอจะมีฟันหลังที่จะช่วยค้ำที่จะช่วยเคี้ยวรับแรง ก็พอทำได้แต่บนเงื่อนไขคือคนไข้ต้องหมั่นมาเช็ค เพราะว่าการสบฟันของคนไข้เนี่ยถ้าเป็นฟันธรรมชาติมันจะมีการเคลื่อนบ้าง ก็อาจจะต้องหมั่นมาเช็คอย่างสม่ำเสมอ เคสนี้ก็วันนี้ก็คือคนไข้มาเช็คตามวันเวลาที่กำหนดนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในเคสจริงนะครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งจบแล้วก็คือว่า การสรุปแผนการวางแผนทำเพราะฟันหน้าเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะไม่ใช่แค่เราอยากทำแล้วก็ทำได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราทำรากเทียมไปแล้วหนึ่งซี่อ่าฟันหน้าด้วย เดี๋ยวมาดูในเคสเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรากเทียมหนึ่งซี่นะครับที่เราทำเนี่ยเป็นแค่ซี่เดียวซี่นี้ซี่เดียว ทีนี้วันที่มาตรวจเช็คต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือเช็คความแน่นยังแน่นดีอยู่สกรูไม่หลวมนะครับฟันธรรมชาติ อาจจะ ใช้การโยกก็ได้ หรือบางทีพี่หมอก็ใช้การเคาะและฟังเสียง เสียงจะไม่เหมือนกัน เสียงนี้จะค่อนข้างแน่นกว่านะครับ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือเช็คความสะอาด เหงือกดูดีไหม มีปัญหาไหม ซึ่งทุกอย่างก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่สามนะครับ ก็คือ เช็คด้านประชิดของฟัน พี่หมอจะใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเช็ค ตึ๊ก อ่า อันนี้คือยังแน่นดีอยู่ อย่าง โอ้ อันนี้แน่นมาก แน่นดีอยู่ ทีนี้เราก็จะสอนคนไข้ในการใช้ไหมขัดฟันไปด้วยเลย ก็คือว่าถ้าเป็นฟันธรรมชาติเนี่ยมันจะลงได้แค่นี้ เห็นไหมครับ ไหมมันจะลงได้แค่นี้ แต่ถ้าเป็นรากเทียมนะครับ ลงได้อย่างนี้เลย ปึ๊บ อย่างนี้เลย คนไข้ไม่เจ็บนะ อันนี้ รู้สึกว่ามันเฉยๆนะครับ คนไข้ไม่ค่อยได้ฟลอสนะครับ ก็จะมีเลือดออกได้บ้าง อันนี้ก็คือ นิดหนึ่ง อ่า ก็คืออันนี้ แต่โดยรวมถือว่ายังดีอยู่นะครับ ยังดูสะอาดดีอยู่ อีกอันนึง ที่เราต้องเช็คก็คือการสบฟันนะครับ ว่ามีการสบที่แรงขึ้นไหมนะครับ เราก็จะต้องเตรียมกระดาษเช็คสบนะครับ อันนี้ ให้คนไข้กัดฟันก็มากัดเลยค่ะ อ่า ยัง ได้อยู่ ไม่ตึงมาก พอ พอสไลด์ออกได้ อ่ะครับ ทีนี้ในฟันหน้าก็อาจจะต้องเช็คว่า ถ้ากัด กัดครับ ไถมานิดนึงครับ อ่า อันนี้ยังพอโอเค ยังไม่ ไม่กระแทก ก็ถือว่าโอเค อ่ะครับ นะครับ ก็เช็คจุดสบนะครับ ยังมีอยู่ไหม มีรอยกระแทกไหม ตัวนี้จุดรับแรงเป็นยังไงนะครับ ก็หลักๆก็จะเช็คหลายส่วน ทีนี้มาถึงบทสรุปแล้วนะครับ ในการทำรากฟันเทียมฟันหน้าเนี่ยสำคัญมากคือการวางแผนให้ดี ไม่ใช่แค่คนไข้หรือ เราแค่อยากทำฟันหน้าทำซี่เดียวได้ไหม ก็ตอบว่าในรายละเอียดของแต่ละเคสมันมีเรื่องของการสบฟัน การรอยยิ้มอะไรเงี้ยสำคัญมากนะครับ จะบอกว่าการวางแผนที่ดีคือวางแผนแล้วต้องยืนระยะซี่ฟันให้คนไข้เนี่ยใช้งานได้ยาวนานที่สุดนะครับ ถ้าอยากทำแต่ฟันหน้าก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำฟันหลัง แต่ในบางเคสที่พออารมณ์อร่วยได้เนี่ยเคสนี้คนไข้ยังไม่สะดวกทำฟันหลัง ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าบนเงื่อนไขที่คนไข้ต้องมาเช็คการสบฟันบ่อยๆนะครับ ทีนี้วันที่มาเช็คต้องเช็คอะไรบ้าง ก็จะเช็คหนึ่งการรูปร่างฟันเหงือกความสะอาด ความแน่น นะครับด้านประชิดต่อกัน แล้วก็การสบกัน พวกนี้คือต้องเช็คอย่างละเอียด เพราะว่าฟันธรรมชาติมันมีการเคลื่อนที่ได้ตลอด แต่รากเทียมบางทีไม่เคลื่อน อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างการสบหรือว่าการรับแรงของฟันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพี่หมอต้องคอยหมั่นเช็คแล้วก็ปรับการสบฟัน รูปร่างฟันให้มันสอดรับกับฟันธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอนะครับ คลิปนี้ที่จะย้ำคือรากเทียมถ้าจะให้ดีคือต้องวางแผนให้ดีนะครับ แล้วก็ยืนระยะให้คนไข้ให้ได้ ไม่ใช่แค่ทำรากเทียมเฉยๆนะครับสองคือสิ่งสำคัญสำหรับพี่หมอคือการทำรากเทียมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำเสร็จแล้วจบ แต่มันคือการต้องดูแลคนไข้จากนั้นไปเรื่อยๆ ก็คือต้องหมั่นกลับมาเช็คไปดูให้ที่บ้านไม่ได้นะ <laughs> คำว่าดูแลคือคนไข้ต้อง รู้ตัวแล้วก็หมั่นกลับมาเช็คทุกหกเดือนทางคลินิกส่วนใหญ่ก็จะมีการโทรคนไข้คนไข้ก็มา check up เช็คพวกนี้ก็ไม่ได้เสียค่าตังค์นะครับก็หมั่นมาเช็คเถอะมีการปรับระยะอะไรเงี้ยในอนาคตนะครับก็ ถ้าต้องเจอกันทุกหกเดือนปีหนึ่งบางทีมันต้องมีเอ็กซเรย์ซ้ำก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยแต่ดีกว่าที่จะต้อง ทนใช้ไปแล้วให้มันพังสุดท้ายต้องไปทำใหม่เจ็บตัวเสียตังค์อีกนะครับเพราะฉะนั้น ก็แนะนำว่ารากเทียมที่ดีคือทำเสร็จแล้วใช้กันยาวๆเป็นหลักห้าปีสิบปียี่สิบปีขึ้นไป นะครับแต่ว่าสำคัญก็ต้องคอยหมั่นดูแลเขาเช่นเดียวกันเหมือนฟันธรรมชาตินะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แต่วันนี้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ